คะ ถ้าผ่าตัดแล้วเลือดออกนี่คือแผลปริหรือเปล่าคะ
มันมีบางเคสนะที่ผ่าตัดไปแล้วแบบมีเลือดซึมออกมา แล้วก็เลือดก็ไปเลอะผ้ารัดคือถ้ามีเลือดออกเนี่ยก็ทักมาแล้วเราก็จะพามาหาคุณหมอหาคุณพยาบาลเพื่อได้เช็คว่าเออแผลแล้วปกติดีไหมหลังจากผ่าจริงๆมันสามารถมีเลือดซึมได้บ้างเป็นปกติใน หนึ่งถึงสาม วันแรก โดยเฉพาะเคสที่ดูดไขมันอาจจะมีเลือดผสมน้ำเกลือเนี่ยซึมออกมาได้บ้างหรือว่าเคสที่ดึงหน้าอาจจะทำให้มีเลือดออกแถวๆตรงนี้ซึมออกมาได้บ้างนิดหน่อยช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกก็คือเป็นช่วงที่หลอดเลือดยังสมานตัวไม่สมบูรณ์อาจจะมีเลือดซึมหรือว่าเลือดหยดออกมาเล็กน้อยได้ อันนี้อาจจะเป็นเลือดสีแดงสดได้เป็นลักษณะของผสมกับของเหลวจากแผล ซึ่งแบบอาจจะเป็นน้ำเกลือถ้าออกจากจมูกก็เป็นน้ำมูกอะไรเงี้ยหลังจากสามวันจนถึงหนึ่งสัปดาห์อันนี้เลือดควรจะไหลน้อยลงน้อยมากหรือไม่ไหลอีกเลย ทีนี้หลังจากการตัดไหมก็คือแบบ หนึ่งถึงสอง วีคหลังจากการตัดไหมไปแล้วแผลเนี่ยจะต้องดีต้องไม่มีเลือดออกหลังจากตัดไหมไปแล้วแล้วอยู่ดีๆมีเลือดสดไหลออกมาอันนี้จะต้องพบแพทย์โดยด่วน ทีนี้มันมีอะไรบ้างใช่ไหมที่เราทำแล้วเลือดอาจจะออกมากกว่าปกติเอ๋บอกแล้วว่าทำหน้ามาอย่าก้มหน้าเอาหัวลงพื้นบางคนก็ขยันก้ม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 หรือว่าแบบไปเต้นเช็คหัวแดนอยู่ในผับเนี้ยคือมันก็ไม่ได้ไงการดูแลแผลไม่เหมาะสมไปถูแผลไปขัดแผลไปเกาแผลอะไรเงี้ยแบบสามก็คือเป็นคนที่มีภาวะเลือดแข็งตัวช้า ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดอันถัดมาก็คือการติดเชื้อเจอเนี้ยก็จะควรจะต้องเจอหมอเพราะว่ามันก็อาจจะมีอาการบวมแดงแล้วก็มีหนองร่วมด้วยไปเลยอันที่ห้าคือภาวะที่แผลไม่สมานตัวเช่นคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานคือผ่าโดยที่ค่าเบาหวานของคนไข้ยังสูงปรี๊ดมากอยู่หรือสูบบุหรี่โอ้โหว่างดแต่จริงๆก็คือสูบทั้งก่อนผ่าแล้วก็หลังผ่าแผลช้าผิดปกติแน่นอนค่ะคือถ้าเคสที่แบบว่าไม่ยอมหยุดสูบบุหรี่ขออนุญาตไม่รับทีนี้เราควรกังวลตอนไหนหลังจากตัดไหมไปแล้วเลือดออกมากขึ้นหลังจากสามวันไปแล้วเลือดออกมากขึ้นภาวะแผลบวมแดงบวมเป็นก้อนเป็นลูกเริ่มมีกลิ่นดูมีหนองเจ็บปวดแผลมากขึ้นทั้งที่จริงควรจะลดลงอ่ะทีนี้แผลเลือดออกเราควรจะทำยังไงอันดับแรกก็คือแน่นอนติดต่อแพทย์เข้าไปให้หมอหรือพยาบาลดูเลยรักษาความสะอาดของแผลบุหรี่ต้องงดแอลกอฮอล์ต้องงดอาหารแสลงต่างๆต้องงดก็จำไว้ว่าหลังจากสามวันหลังจากตัดไหมไม่ควรมีเลือดสดๆไหลออกมาค่ะ